สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง GameVII อีกเช่นเคยแล้วมันอยู่ในเกม Jujutsu Sorcerer อีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะผมได้ลงไปแต่ว่าเหมือนเสียงจะมีปัญหา เหมือนตัวไมค์ผมจะเสียแล้วทีเนี้ยมันไปติดอีกไมค์หนึ่งที่มันอยู่ไกลทำให้เสียงมันเบามาก ก็เลย <coughs> ไม่ได้ลงต่อ แล้ววันนี้จริงๆจะไลฟ์แต่ก็ว่าอย่างที่ผมบอกว่าไมค์ มันพัง อุปกรณ์ไม่พร้อมผมก็เลยยังไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็เลยมาเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูแทนละกัน ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์วันที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตตัวละครก็ยังเหมือนเดิมเนาะไม่มีอะไรเพิ่มเติม ยูตะ3ดาวเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ส่วนวันนี้ที่อัปเดตก็คือผมล่อแพ็คอันนี้ไปหมดละ7 วัน ครบ 7 อันเลย แล้วก็ได้อันนี้มา อ่ะฮะ อันแรกๆผมจะเอาไว้เลือกยูตะนะ เพราะว่า โกโจผมไม่น่าปั้นนะครับ ผมเอาไว้เลือกยูตะ แต่ผมเสียดายมากเลยที่ว่าแบบ เนี่ยผมไม่ได้สุ่มอันนี้ต่ออีก5 ครั้ง คือถ้าผมจะสุ่มอีก5 ครั้ง ผมต้องซื้อแพ็คเนี้ยไอ้125 บาทเนี่ยอีก5 แพ็ค ซึ่งไม่มีงบนะฮะ ก็ขอผ่าน แล้วกัน ถึงจะเสียดายมากก็เถอะเนี่ย เสียดายเนี้ย ถ้าเราได้อีกตัวหนึ่งเราทำยูตะ4 ดาวได้เลย ถึงจะเสียดายแต่ก็ช่างมันนะ งบไม่พอนะ เพราะผมเพิ่งจัดไปก็อีก700 กว่าบาทแล้ว อัปเดตพลังนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับ3เนาะ ที่1เขาเติมแพ็คเลเวลอะดิ เราไม่ได้เติมแพ็คเลเวลอะดิ เราเลยตามเขาไม่ทันอะ ดูดิเขาเติมแพ็คเลเวลเลเวลเขาไปไวอะเราตามเขาไม่ทันอะ เขาเติมเยอะมากนะที่1ตอนแรกทำทรงบอกว่าจะเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ย มาคุยกับผมทักมาคุย สักพักมันเติมแบบเย็บยับเลย อันนี้จะเป็นตัวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเปิดตอนเลเวล48 มั้ง น่าจะเป็น มันเป็นอันเนี้ยอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ อะไรคำสาปนี่แหละจำไม่ได้นะ ก็คลิปเนี้ย ผมมีตั๋ว100 ใบ กับตั๋วนี้6 ใบ เรามาสุ่มให้หมดเลย เรามาจัดกันให้หมดเลย เป้าหมายของผมก็คือผมจะเอาโนบาระหรือไม่ก็ เมงุมิ โนบาระผมต้องการ2 ตัว อ่ะฮะ ไปเลยไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวคลิปยาว เพื่อนๆอยากลุ้นไหมอ่ะอยากลุ้นก็กด skip <coughs> เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปปะ แต่มันเกลือจริงนะเพื่อนๆอย่างน้อยอ่ะถ้าทองไม่มาขอม่วงเยอะๆม่วงยังมีประโยชน์ไอ้พวกสีฟ้ามันไม่มีประโยชน์ น่าจะการันตีแล้วนะรอบนี้ ขอสัก2 ตัวให้เป็นบุญตาได้ปะ ยากว่ะ ป๊อป โอ้ เนี่ยมาก็มาแต่ตัวอย่างเงี้ย คือมันหลุดการันตีไอ้การันตีหน้าตู้3ตัวที่มันวางอะเพื่อนๆมันมีประโยชน์จริงเหรอวะผมแบบผมไม่เห็นประโยชน์ของมันเลยวะเพราะผมไม่เคยได้จากมันเลยนะ โอ้ มาก็ตัวเดียว ขออย่างน้อยถ้ามันไม่มาขอสีม่วง 2-3 ตัวเว้ย มันยังพอได้คุ้ม ดูดี เอาตรงๆนะเพื่อนๆตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยเปิด rate ดูเลยนะเดี๋ยวขอดู rate หน่อยได้ปะ เอ้ามันเปิดดู rate ไงวะเดี๋ยวนะ นี่ ฮะ นี่ rate 5% จริงๆเหรอเพื่อนๆ 5% จริงเหรอ 5% เพื่อนๆดูคลิปผมเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วผมเปิดมา100กว่าใบแล้ว มันไม่ออกก่อนการันตีเลย 5% จริงเหรอวะ เนี่ยแล้วก็ออกมาแต่ตัว4ดาวที่มันเป็นแบบมันเป็น5ดาวเก๊อะ มันไม่ใช่5ดาวแท้อะ เกมนี้มันเกลือจริงนะ คนเรามันจะซวยขนาดนั้นจริงเหรอวะ อีกโลนึงการันตีแล้วนะคือไม่เคยออกก่อนการันตีเลยนะ การันตียับยับ ดูดิ ไม่มีแตกลงแตกในมั้งเหรอ โอ้โห ไปการันตีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ ขนาดตัวเพิ่มเรทมันยังไม่ออกเลยยังงงเลยมันออกตั้งแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้โอ้ยม่วง4อันนี้ดี ดูดิ เพิ่มเรทมาทำไมถามจริงเหอะ เพิ่มมาทำไม เพิ่ม 30% ทำไม แม่งตัวที่ไม่อยู่ในเรทแม่งออกยับยับเลย แต่ก็ยังดีนะม่วง2อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะว่าผมเกลือขนาดไหน โอ้โห เละ เละฟรีวันไทม์ <coughs> เล่นเพราะความชอบล้วนๆเลยนะตอนนี้ครับ คือถ้าไม่ชอบนี่เลิกเล่นแล้วอะถ้าเกลือขนาดนี้บอกตรง อ่ะแต่มาอันนี้ก็หน่อยแล้วกัน6ใบ ประเดิมใบได้ก่อน5ใบรวดเลยไม่ต้องอะไรเยอะ ไงก็ไม่มา ไปอันนี้1ครั้ง โอ้โห <coughs> เทอมโอเคได้หินส้มเรียบร้อย หินส้มออฟอะไรเดี๋ยวขอดูออฟก่อนนะ M Attack บวก 10% โอ้ยออฟกากโอ้ย มันออฟดีนะแต่ว่าแบบมันมีออฟเดียวว่ะ โห reset ครั้งละ 12,000 โห Destroyer โอ้โห reset อีกรอบ โอ้ยเคลียร์มาแม่ง Your critical with attack 40% chance attack again โอ้ When you see healing revive skill 30% chance clean all debuff ก็ยังดีนะ ผมว่ายังดีนะ เก็บไว้ก่อน อันแรกอาจจะดีกว่าก็ได้แต่มันออฟเดียวไง อันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะ เราได้ยูตะก่อน ค่อยว่ากัน เปิดมาตอนนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ไม่ได้ เอ๊ะ ได้โกโจปะเนี่ย ได้โกโจแล้ว แลกดีไหมวะ หรือไปแลกตัวอัพตัวดีวะแลกไปเถอะ เผื่อได้ใช้ เผื่อได้ปั้นใช้ แลกไว้ประดับทีม ไป เปิด 5 ดาวอีกตัวหนึ่งได้ โจโกะ บอกเลยว่าอาหารช่ำๆอะ นี่นะความเกลือแม่ง แบบ เกลือจนทุเรศอะ ดูดิ แม่งช่ำๆอะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวนะ มันบัง ได้ โอเค ได้อารามแล้วหนึ่ง อือหือ ตอนนี้ทำตัวอะไรได้บ้างเดี๋ยวนะ มาดูก่อนนะ ในทีมตอนนี้มี แพนด้าขาดหนึ่ง แพนด้าขาดหนึ่ง ส่วนทีมลม โอ้โห คิดหนักเลยว่ะ อะไรมันน้อยอ่ะ ทีมลมอ่ะ โกโจทำดาวแดงได้แล้ว ทำ2ดาวแดงได้เนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อน มิเกล มิเกลมันต้องใช้2ตัวปะ เออว่ะ ยังไม่ครบเลย
大地も空も海。
โจโกะ ได้โจโกะด้วย โจโกะทำ3ดาวแดงได้ แต่ไม่เอา อันนี้ผมอยากได้มิเกลอีกตัวหนึ่ง เพื่อทำ4ดาวแดง แล้วก็เอาไปรับประทาน หรือไม่ก็เอาแพนด้าตัวหนึ่งทำมารับประทาน หรือเราต้องมาหาโนบาระอีกตัวหนึ่ง ยากว่ะ พูดยากนะ ของเต็มตัวจะทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ขาดตัวฮานามิตัวหนึ่ง เล่นยากฮะเล่นยาก มีอะไรให้ซื้อบ้างไหม ไม่น่ามีแล้วนะ แลกมาหมดละ อันนี้ก็ไม่น่ามี อันนี้ขาด ได้พอดีป่ะได้อันเดียวเอง ขาดอันหนึ่งว่ะ ขาด100 กว่าแต้มอย่างเงี้ย เคลียร์ด่านกันแล้วกันนะ โอ้เกลือจัดเลยเพื่อนๆเอ้ย ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเกลือขนาดนี้เลยเนี่ย จริง ตัวธาตุน้ำก็อยากได้ ตัวธาตุลมก็อยากได้ ตอนนี้ ก็แค่นี้แล้วกันสำหรับวันที่ 7 นะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็คือมาสุ่มกาชาให้ดู เฉยๆนะครับ ไว้อัปเดตวันต่อไปวันที่ 8 วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ